สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเกี่ยวกับมุมมองในการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกแล้วนะครับนะก็แน่นอนครับก็แสวงหาความสุขกันไปเพราะเราคิดว่าเกิดมามันก็ควรจะพบความสุขมากกว่าความทุกข์ถูกไหมครับ คงไม่มีใครนะอยากจะปรารถนาความทุกข์ความทรมานความเดือดเนื้อร้อนใจนะครับ ก็มาดูสิครับว่า แต่ละคนก็มีเป้าหมายแตกต่างกันไปวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับนะเพื่อขยายนะมุมมอง การมองโลกนะครับนะถ้าเกิดบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะถึงเป้าหมายนะสำหรับบางเรื่องในโลกนะครับนะก็ลองมาฟังกัน อะไรจะดีใจกว่ากันนะครับ นะระหว่างรวยที่สุดในโลก หรือว่ามีอำนาจมากที่สุดในโลกนะครับ หรือว่าความทุกข์ใจ นะความทุกข์ใจดับไปความทุกข์ใหญ่ๆดับไปจากในใจนะครับ และ เหมือนถูกโชครางวัลใหญ่นะครับก็จะเดินทางท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยเพียงแค่สองภพ นั่นก็คือมนุษย์และเทวดานะครับ นะเพราะฉะนั้นในสามเรื่องนะที่มาเล่านะถามกันเนี่ย ว่าอะไรจะดีกว่ากันนะระหว่างรวยที่สุดในโลกนะครับ นะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายใช้ไม่หมดนะฮะ หรือว่ามีอำนาจมากที่สุดในโลกนะครับนะใครๆก็เกรงอกเกรงใจนะมีอำนาจนะล้นโลกไปทีเดียว หรือว่า จริงๆแล้วคือความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใหญ่ๆนะครับดับไปจากในใจ ดับไปอย่างถาวรนะครับ แล้วก็ถูกโชคใหญ่นะครับนะว่าเหลือการเดินทางอีกเพียงแค่สองภพคือมนุษย์และเทวดานะอย่างไหนนี่ถือว่า ดีกว่ากันนะ ถ้าเราดูเห็นไหมครับนะผู้คนที่ร่ำรวยนะแม้แต่ภาพยนตร์เงินทองนะครับเราก็จะมองเห็นว่า นะผู้ที่สร้างอาณาจักรนะทำธุรกิจนะการค้าขายอุตสาหกรรมต่างๆร่ำรวยเงินทอง ใช้ชีวิตหรูหรานะครับ นะวันหยุดก็คือเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตนะครับหรือว่าท่องเที่ยวด้วยเรือยอชต์นะครับ ที่หรูหรานะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นะครับเรียกว่าใช้เงินเนี่ย เหมือนเผาทิ้งเล่นได้เลยเห็นไหมฮะ จะสูบซิก้าสักมวนหนึ่งก็เอาเงินมาจุดไฟสูบนะเพราะเงินเหลือกินเหลือใช้นะร่ำรวยเงินทอง ถ้าให้ท่านเลือกนะครับว่ารวยที่สุดในโลกเนี่ย นะท่านจะเอาไหมเอ่ย แต่ต้องบอกนะว่าเลือกได้เพียงอย่างเดียวนะครับไม่สามารถเลือกได้พร้อมกันนะทั้งสามอย่าง นะคือว่าระหว่างรวยที่สุดในโลกนะครับนะเอาเงินไปกินใช้เที่ยวเล่น หรูหราฟู่ฟ้านะครับนะ นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะไปลงเกาะ นะเกาะสวรรค์ส่วนตัวแล้วก็มีเรือยอชต์นะครับที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีปาร์ตี้นะมีงานรื่นเริงนะเหมือนในภาพยนตร์นะครับที่เขาสร้างออกมาให้เห็นกัน นะใช้เงินกันเรียกว่าเหมือนเผาไฟทิ้ง นะครับเดี๋ยวหาใหม่ได้นะครับเพราะว่าความร่ำรวยมีมาตลอด นะท่านชอบแบบนี้ไหมครับ แต่เลือกได้เพียงอย่างเดียวนะครับนะระหว่างรวยที่สุดในโลก นะมีเงินทองกินเที่ยวเล่นนะรื่นเริงบันเทิง นะสำราญใจเพลิดเพลินไปหมด หรืออย่างที่สองก็คือการทรงอิทธิพลมีอำนาจมากที่สุดในโลก นะมีอำนาจ นะ อ๋อใช่เมื่อกี้นี้นั่นรวยในภาพยนตร์นะครับรวยของจริงต้องแบบนี้นะครับ นะสามท่านนี้ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่รวยนะที่สุดในโลก อันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับเมื่อกี้นั่นคือภาพยนตร์นะนั่นคือดาราภาพยนตร์ ฉายสะท้อนให้เห็นถึงความร่ำรวยอันนี้รวยของจริง นะเพราะฉะนั้นผู้ที่รวยของจริงเนี่ยมีอยู่จริงๆรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลย แสนล้านบาทเลยเนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องต้องการเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าต้องการเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกบางคนนี่ เอ่อเงินทองยังไม่สำคัญสำคัญคือ มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องอยู่ยอดนะยอดของภูเขา นะยอดสูงสุดในโลกใบนี้คือโลกใบนี้เนี่ยสูงสุดคืออะไร นะยอดของสูงสุดก็คือยอดของอำนาจนะผู้ที่กุมชะตาโลกนะกุมอำนาจทั้งหมดทั้งปวงชี้นิ้วอ่ะพูดง่ายๆนะสั่งได้ นะมีลงนามคำสั่งนะแค่เซ็นแก๊กเนี่ยนะครับก็มีอิทธิพลหรือคำพูดนะพูดออกไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะปรับเปลี่ยนได้มันขึ้นอยู่กับอำนาจทางการเมืองอันนี้มันจัดตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็มีการลำดับปรับเปลี่ยนได้นะครับว่าผู้ทรงอิทธิพลของโลกเนี่ยหรือผู้ที่มีอำนาจนะมากที่สุดในโลกนะในยุคหนึ่ง ในสักประมาณปี สองพันสิบแปด เพราะยังมีคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับ แต่ปัจจุบันย้ายไปแล้วนะตอนนี้อาจจะเป็นคุณโจไบเดนแล้วนะขึ้นมาเป็นผู้มีอำนาจ นะมากที่สุดในโลกนะ เพราะว่า คำสั่งที่เซ็นไป Executive Order นะครับหรือว่า ลงนามอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีผลสะเทือน หรือแม้แต่การคิด การออกนโยบายนะครับ มันส่งผลสะเทือนไป ทั่วโลกก็เรียกว่า มีอำนาจมากที่สุดในโลก ท่านต้องการแบบนี้แบบแบบนี้ไหม นะแต่ว่าเลือกได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะคือรวยที่สุดในโลก ก็ไม่มีทางที่จะมีอำนาจมากที่สุดในโลก ถ้ามีอำนาจมากที่สุดในโลก ก็อาจจะไม่ใช่รวยที่สุดในโลก นะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง นะบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก พอเวลาตัดสินใจ มีความคิดนโยบายคำพูด ลายเซ็นส่งไปปุ๊บกระเทือนไปทั้งโลกก็เรียกว่ามีอำนาจมากที่สุดในโลก แต่ใครจะมากกว่าใครก็แล้วแต่ใครชอบใครล่ะครับนะ ท่านต้องการเป็นแบบนี้ไหม รวยที่สุดในโลกหรือจะมีอำนาจมากที่สุดในโลกเลือกได้อย่างใดหนึ่งนะครับ นะจะเลือกสองอย่างไม่ได้ แต่บางคนคิดว่าไม่เป็นไรฉันมีอำนาจมากที่สุดในโลกแล้วนะฉันมีความรวยไม่ต้องเป็นเบอร์หนึ่งแหละแต่ว่ามีอำนาจด้วยมีความรวยด้วยฉันพอใจ แต่บางคนบอกฉันไม่สนใจฉันเอารวยที่สุดในโลกนะอำนาจไม่เป็นไรนะเพราะมีเงินรวยแล้วเดี๋ยวอำนาจก็ตามมานะเพราะว่าคนให้ความยกย่องเงินทองอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าเราจะเป็นแบบที่สาม ดับทุกข์ในใจ นะนั่นก็คือเป็นแนวทางในพุทธศาสนาเลยนะเรียกว่าวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการผู้ใดที่ฝึกเจริญให้มากอบรมให้มากที่จิตใจ ด้วยสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ก็สามารถดับทุกข์ ใหญ่ นะดับทุกข์ในใจได้ นะครับและขั้นต้นก็เรียกว่าบรรลุธรรมนั่นแหละนะได้โสดาปัตติผล เราสามารถดับทุกข์ใหญ่ในใจได้ เราย่นย่อการเดินทางในสังสารวัฏเพียงแค่สองภพ ที่เป็นสุคติภพ คือเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเท่านั้นนะครับ แต่นี้บอกนะไม่ได้บอกว่า ทุกข์ใหญ่ดับไป นะครับ ย่นย่อภพชาติเดินทางนะเพียงสองภพในมนุษย์และเทวดาเท่านั้นจะต้องเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกหรือจะเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนะครับไม่เกี่ยว แต่อาจจะเป็นบุคคลที่รวยมีฐานะในระดับหนึ่ง นะมีอำนาจ นะครับ มีผู้คนให้ความเคารพยำเกรงในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ใช่เป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกไม่ใช่บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนะครับ เหมือนกันนะทางเลือกที่สามเนี่ยเป็น สามารถจะดับทุกข์ในใจ นะดับทุกข์ใหญ่ได้ด้วยนะวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ได้บรรลุธรรมนั่นแหละครับนะขั้นต้นก็ได้โสดาปัตติผล นะครับปิดอบาย ยภูมิสี่ได้นะครับ ก็เดินทางเพียงแค่สองภพที่เป็นสุคติคือมนุษย์และเทวดา เกิดในโลกมนุษย์และสวรรค์เท่านั้น จะเอาแบบนี้ไหมแบบที่สาม อ่าอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าบางทีหลายท่านจะไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวแบบนี้มาก่อนนะเพราะว่าลืมตาตื่นมาก็ถูกสอนว่าเอ้า ต้อง สร้างความสำเร็จแล้วก็รวยที่สุดในโลกหรือสร้างความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีอำนาจมากที่สุดในโลก นะครับ แต่ว่าไม่เคยอาจจะไม่เคยได้ยินทางที่สามนะครับว่าดับทุกข์ใหญ่ในใจ โดยการละกิเลสสังโยชน์ สามประการขั้นต้นนะครับแล้วบรรลุธรรม แล้วก็นะครับปิดกำเนิดอบายนรก นะครับ เปรตอสุรกายเดรัจฉานเนี่ยปิดเลยนะปิดกำเนิดอบายสี่ นะเดินทาง ย่นย่อภพชาตินะครับเดินทางเพียงสองภพในสุคติ นะนั่นก็คือ โลกมนุษย์แล้วก็สวรรค์นะเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเท่านั้น แต่อย่างที่บอกนะครับ ต่อให้เกิดในโลกมนุษย์หรือในเทวดาเท่านั้นก็ไม่ได้รวยที่สุดในโลกไม่ได้มีทรัพย์มากที่สุดในโลกนะครับไม่ได้มีอำนาจมากที่สุดในโลกไม่ได้มีอำนาจมากที่สุดในสวรรค์นะครับ แต่เอาแบบไหนครับนะเลือกได้แบบเดียวนะมาถาม นะถามกันให้คิด เพราะว่าในพุทธศาสนาเนี่ยสอนในแบบทางเลือกที่สาม นะก็คือพยายามฝึกฝนปฏิบัตินะบนวิถีทางสายกลางนี่แหละครับนะแล้วก็ ดับทุกข์ใหญ่ให้ได้ นะย่นย่อภพชาตินะได้ บรรลุธรรมนะได้โสดาปัตติผล ย่นย่อภพชาติเกิดเพียงไม่เกินเจ็ดชาตินะ ในมนุษย์และเทวดาเท่านั้นเองนะปิดกำเนิดอบายสี่ไป แต่สุดท้ายก็แล้วแต่แต่ละท่านเลือกแหละครับนะว่าจะเลือกแบบใดนะจะเอารวยที่สุดในโลก นะแต่อาจจะผิดศีลผิดธรรมมีอำนาจมากที่สุดในโลกแล้วก็อาจผิดศีลผิดธรรม นะหรือเป็นแบบที่สามไม่ได้เน้นรวยที่สุดในโลกไม่ได้เน้นมีอำนาจมากที่สุดในโลก แต่เน้นความดับทุกข์ในใจย่นย่อภพชาติ นะปิดกำเนิดอบายสี่ นะถ้ายังเดินทางท่องเที่ยวก็เหลือเพียงแค่สุคติภพ ในมนุษย์และเทวดาเท่านั้น สำหรับผมนะครับผมเลือกช้อยที่สามนะทางเลือกที่สาม เพราะผมมองว่ารวยที่สุดในโลกนะครับถ้าหมดภพนี้ไปนะไปอยู่ในอบายสี่ก็ไม่เอาครับมีอำนาจมากที่สุดในโลกหมดจากภพนี้ไปไปอบายสี่ก็ไม่เอา นะผมเอาแค่ นะรวยพอดีพอดีนะมีอำนาจพอดีพอดีนะครับนะดับทุกข์ใหญ่ในใจได้ นะย่นย่อภพชาติเกิดในสุคติภพเพียงพอนะครับนะจึงเล่าสู่กันฟังแต่สุดท้ายก็แล้วแต่ท่านเลือกนะ บางท่านอาจจะไม่เชื่อนะว่าผมพูดเล่าให้ฟังนะเรื่องเล่าเรื่องนิทานอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังผมก็มาเล่าสู่กันฟังเผื่อบางท่านยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน นะครับก็จะได้เป็นมุมมองนะเป็นเป้าหมายของชีวิตกันไปนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและศูนย์ช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ